สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับน้องบีเสรีไทยรถสวยกันอีกแล้วนะคะพี่ๆค่ะวันนี้ก็มารีวิวคลิปยาวให้ได้ชมกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้รถเข้าใหม่เนาะเป็นรถครอบครัวนะคะ7ที่นั่ง PPV นี่ตัวนี้เองนี่ค่ะพี่ๆค่ะ ฮอตฮิตนะคะตลอดกาลเลย กับ Toyota Fortuner ค่ะ 2.4V Navi คันนี้นะคะ Sigma 4 เรียบร้อยค่ะ หรือ ขับเคลื่อน4ล้อนั่นเองนะคะ คันนี้ขับ 4 นะพี่ๆเนาะเผื่อใครกำลังตามหาในส่วนของ Fortuner ขับเคลื่อน4ล้อนะคะ วันนี้จัดมาให้แล้วเป็นรถปี 2018 ค่ะ คันนี้ค่าตัวอยู่ที่ 909,000 เท่านั้นนะคะ สีเทาดำสวยๆเลย หากใครสนใจคันนี้ฟรีดาวน์จัดเต็มได้ ผ่อนอยู่เดือนละประมาณ 18,000 นะพี่ๆนะ ผ่อนได้สูงสุด 7 ปีนะคะ หากใครสนใจก็สามารถติดต่อมาได้เลยค่ะที่ 093 นะ 1321903 นะคะ 0931321903 โทรได้ แอดไลน์ได้ค่ะ ออกรถง่ายเอกสารไม่ยุ่งยากแน่นอนนะคะ ขอแค่มีแหล่งที่มารายได้ที่ชัดเจนไม่เป็นธุรกิจสีเทานะคะพี่ๆค่ะสำหรับใครที่สนใจนะ รีบจับจองเป็นเจ้าเข้าเจ้าของก่อนได้เลยบอกเลยว่ามาไวไปไวมากนะจ๊ะอ่ะเดี๋ยวน้องบีนจะพามาชมในส่วนของ detail ตัวรถกันนะคะคันนี้มาพร้อมกับ body ตัวรถสีเทาดำเนาะ โฉมหน้าสวยๆนะคันนี้นะคะเผื่อใครกำลังตามหาในส่วนของโฉมหน้านี้อยู่นะคะ ดวงไฟด้านหน้าก็จะเป็น B-beam LED นะคะตามแบบฉบับของ Fortuner เลย จะมีไฟหรี่และไฟเลี้ยวอยู่ในโคมเดียวกันเรียบร้อยนะคะ ในส่วนของด้านล่างค่ะ ก็จะมีเป็นไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้ แต่งคาดโครเมียมให้เรียบร้อยนะคะ กระจังด้านหน้าค่ะ รอยแตกรอยร้าวไม่มีนะคะ สภาพยังสวยๆเนียบๆอยู่เลยค่ะพี่ๆมาพร้อมกับโลโก้โตโยต้าใหญ่ๆสวยๆแบบโครเมียมแบบนี้เลยนะ ให้ดู body ด้านนอกนะคะพี่ๆค่ะ สภาพเนาะรอยขนแมวรอยขีดข่วนไม่มีเป็นสีที่สวยนะคะ แถมหายากด้วยนานๆจะมีเข้ามาสักทีหนึ่งนะ มาดูในส่วนของยางกันบ้างค่ะคันนี้เปลี่ยนยางให้ใหม่แล้วเรียบร้อยเป็นยางปี 2025 เนาะ นะคะล้อแม็กจะเป็นลาย diamond cut ค่ะพี่ๆค่ะ นะคะ ขอบ 18 เนาะคันนี้แม็กขอบ 18 ในส่วนของซุ้มล้อนะคะ หัวน็อตคลิปล็อกยานงยาแนวต่างๆ ก็คือเดิมๆโรงงานนะพี่ๆนะ ดูในส่วนของกระจกมองข้างนะคะ ก็จะดีไซน์สีเดียวกับตัวรถเลย แต่สลับสีดำด้านมีไฟเลี้ยวให้ในตัวเรียบร้อยนะคะ แต่งก้านสีดำด้านมาให้เนาะด้านล่างนะคะ ก็จะมีเป็นบันไดนะคะ เป็นรถสูงเนาะก็ต้องมีบันไดด้านข้าง ก็ใส่มาให้ทั้งสองฝั่งเรียบร้อยค่ะ ในส่วนของมือจับนะคะเป็นมือจับโครเมียมมาพร้อมกับระบบ smart keyless เรียบร้อยค่ะ กระจกก็จะมีระบบ auto alarm หรือระบบสัญญาณกันขโมยนั่นเองเนาะ คิ้วกันสาดนะคะ ติดมาให้แล้วเรียบร้อยทั้ง 4 บานค่ะพี่ๆค่ะ Use for Fortuner เลย นะจ๊ะ กระจกก็ยังแท้เดิมนะคะ สัญลักษณ์โตโยต้าสัญลักษณ์มอก็ยังอยู่ติดฟิล์มให้ใหม่แล้ว มาดูในส่วนของภายในตัวรถกันสักหน่อยค่ะ แผงประตูก็จะดีไซน์สีดำตัดสลับกับสีออกน้ำตาลเนาะพี่ๆเนาะตรงนี้เป็นหนังสังเคราะห์นะคะ สีดำด้านหนังสังเคราะห์มือจับเป็นโครเมียมเรียบร้อยกระจกจะปรับออโต้ทั้ง4บานเลย นะคะ ลำโพงแยกเสียงแหลมมีมาให้เนาะด้านล่างลำโพงเสียงทุ้มมีมาให้เรียบร้อยตรงนี้ไว้ใส่ขวดน้ำวางแก้วน้ำได้ค่ะ ในส่วนของหัวน็อตพี่ๆดูได้นะคะจะสีเดียวกับตัวรถเลย อ่ะดูในส่วนของภายในกันบ้างค่ะคอนโทรลด้านหน้าก็คือดีไซน์สีดำด้านเนาะ ตัวตกแต่งนะคะตัดสลับลายไม้นะพี่ๆ อ่ะหน้าจออะไรมีมาให้เรียบร้อยนะคะเชื่อมต่อ AUX USB ได้เลย ไฟฉุกเฉินมีมาให้นะคะพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย3ก้านค่ะหุ้มหนังแต่งสลับลายไม้ให้เรียบร้อยสวยๆเพิ่มกิมมิคความมีลูกเล่นเนาะพวงมาลัย multifunction เต็มระบบนะคะสั่งการผ่านเสียงได้รับสายวางสายเพิ่มเสียงลดเสียงนะคะ Paddle Shift มีมาให้พร้อมเลยคันนี้จะได้เป็นในส่วนของปุ่ม push start ไปด้วยนะคะ เกียร์ออโต้ขับง่ายๆนะพี่ๆเนาะ นะคะเกียร์ออโต้ขับง่ายเบรกมือนะคะปุ่ม Eco Power ปุ่มควบคุมการทรงตัวป้องกันการลื่นไหลมีมาให้พร้อม ในส่วนของเบาะค่ะพี่ๆค่ะเบาะปรับไฟฟ้านะคะ SIS Airbag มีให้เยอะมากนะคะ Safety ครบครันเลย นี่ ใช้งานได้ปกตินะคะในส่วนของเบาะไฟฟ้า นี่เลยนะคะในส่วนของเบาะก็จะเป็นสีโกโก้เนาะพี่ๆเนาะ ฝ้าเพดานสะอาดสะอ้านนะคะในบางแดดล่ะ ก็จะมีกระจกมาให้กับไฟส่องสว่างเรียบร้อยตรงนั้นก็ไว้ใส่ในส่วนของแว่นตาได้นะคะมือจับมีให้สองฝั่งเรียบร้อยเนาะ อ่ะดูในส่วนของโครงสร้างกันสักหน่อยค่ะอาร์คสวยกลมคมชัด อาร์คสวยกลมคมชัดนะคะ ขอบยางสภาพสวยๆไม่มีรอยบิดเบี้ยวรอยคดงอให้เห็นนะจ๊ะ น็อตสวย นะคะ น็อตเฉดสีเดียวกับตัวรถสวยๆเลย นะดูในส่วนของห้องผู้โดยสารนะคะหรือว่าตอน2กันบ้างค่ะพี่ๆแผงประตูก็จะดีไซน์เหมือนกันนะคะทั้งหน้าและหลังเนาะแต่ว่าจะเพิ่มมานะในส่วนของด้านหลังก็จะเพิ่ม ล็อกเด็กมาให้1จุดนะจ๊ะ ด้านหลังก็จะมีเป็น power outlet กับปลั๊กไฟนะคะอันนี้จะสามารถเสียบปลั๊กไฟบ้านได้ก็รองรับไฟอยู่ที่100 วัตต์นะคะ220 โวลต์ เนาะด้านหลังเบาะนะคะมีห่วงนะไว้แขวนสิ่งของได้ก็รองรับน้ำหนักอยู่ที่4 กิโลกรัมนี้เต็มแม็กแล้วนะ กระเป๋าจิงโจ้นะคะมีให้เรียบร้อยทั้งฝั่งคนขับคนนั่งข้างเบาะก็ดีไซน์เป็นสีโกโก้ทั้งคันเลยตอน2จะมีหัวหมอน3ใบเนาะ เบาะจะเป็นแบบ 60-40 นะตรงกลางสามารถที่จะ เอาพนักพิงมือลงมาได้นะคะแล้วก็จะเพิ่มที่วางแก้วน้ำมาให้2ใบ ติดตั้งคาร์ซีทได้เลย มีสัญลักษณ์คาร์ซีทให้เรียบร้อยนะคะ แอร์หลังมีให้นะคะ มีแอร์ให้ทุกจุดเลย นี่โครงสร้าง อาร์คก็ยังสวยกลมคมชัดเหมือนเดิมนะคะ พับง่ายมากนะเบาะนะคะ พับปุ๊บแล้วก็เด้งได้เลย แล้วก็สามารถขึ้นไปตอนที่ 3 ได้เลยอะเดี๋ยวพาไปดูในส่วนของตอนหลังกันบ้างค่ะพี่ๆค่ะ นี่ด้านหลังนะคะมาพร้อมกับสปอยเลอร์ ไฟเบรกดวงที่ 3 อยู่ตรงสปอยเลอร์เลยค่ะคุณพี่ นะคะ ครีบฉลามมีมาให้กระจกหลังละลายฝ้าเส้นละลายฝ้าไม่ขาดนะคะ สัญลักษณ์โตโยต้าสัญลักษณ์มอกยังอยู่เรียบร้อย ที่สำคัญคันนี้จะมีในส่วนของ กล้องถอยหลังมาให้ด้วยนะคะ คาดท้ายก็จะแต่งโครเมียมมาพร้อมกับตัวอักษรนูนนะ สัญลักษณ์โตโยต้ามีมาให้และที่สำคัญขาดไม่ได้เลยสัญลักษณ์ซิกมาโฟค่ะ แสดงว่ารถคันนี้ขับเคลื่อน4ล้อนั่นเองนะคะพี่ๆไฟทับทิมเนาะด้านหลังมีมาให้เรียบร้อย นะคะ ในส่วนของประตูหลังค่ะ ประตูหลังก็เปิดไฟฟ้าได้นะคะ นี่เลย สะดวกสบายสุดๆค่ะพี่ๆนี่ เบาะนะคะ แถวที่ 3 สามารถพับแขวนได้นะคะ ถ้าต้องการวางสัมภาระเยอะเนาะ นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นช่องนะคะ ไว้ใส่พวกอุปกรณ์ต่างๆนะ นี่ power outlet มีมาให้เรียบร้อยด้านหลังนะคะ ถ้าพับเบาะไปพื้นที่ตรงนี้ก็จะกว้างเลย ใส่สัมภาระได้เยอะนะคะ ไฟส่องสว่างด้านหลังมีมาให้เนาะ นี่ สภาพสวยๆเนียบๆกริบๆกันลายสภาพไม่รอยถลอกไม่มีเลย และ ประตูหลังปิดง่ายมากนะคะ สัมผัสตรงนี้ปุ๊บแล้วก็ปิดได้เลย นี่เลยครับ นะ สวยนะคะคันนี้ฟรีดาวน์จัดเต็มได้ค่ะพี่ๆค่ะเผื่อใครกำลังตามหาในส่วนของรถ PPV นะคะ7ที่นั่งเนาะ ก็เป็นรุ่นที่ฮอตฮิตยอดนิยมนะคะสำหรับ Toyota Fortuner สวยๆค่ะพี่ๆค่ะอาร์คกลมคมชัดทุกจุดนะ อาร์คกลมคมชัดทุกจุดนะคะพี่ๆอ่ะ ใครสนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะคะที่ 0931321903 นะคะ แถมมีในส่วนของตรงนี้นะคะ เป็นช่อง cool box ก็ สามารถทำความเย็นได้นะคะพี่ๆก็จะเย็นกว่าอุณหภูมิ เนาะเย็นกว่าอุณหภูมิเนาะ ในห้องผู้โดยสารตรงนี้นะคะ ไว้เก็บแบบพวกน้ำเย็นอะไรแบบนี้ได้นะคะ รักษาอุณหภูมิได้ดี SIS Airbag เยอะมากนะคะ Safety ความปลอดภัยครบครันนะคะอ่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะพี่ๆคะกับเจ้า Toyota Fortuner 2.4V Navi ปี 2018 คันนี้นะคะ ค่าตัวอยู่ที่ 909,000 เท่านั้น หากใครสนใจนะคะ สามารถติดต่อมาได้เลยที่ 093 ค่ะ 1321903 นะ 093-132-1903 ค่ะ โทรได้ add ไลน์ได้ขอดูรูปภาพเพิ่มเติมได้เลยนะคะ อยากให้คำนวณเงินดาวน์คำนวณค่างวดสามารถสอบถามได้หมดนะคะพี่ๆโอเค วันนี้นะคะ น้องบีนก็ขอตัวลากันไปก่อนเช่นเคย เดี๋ยวคลิปหน้าจะมารีวิวรถอะไรให้ชมอีก ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะพี่ๆค่ะ หากคลิปนี้มีคำพูดไหนผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้นะคะ คิดจะมีรถสักคันคิดถึงน้องบินเสรีไทยค่ะ คิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสรีไทยรถสวยค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย